ฮ่า
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมร่ำไรbiker นะฮะ เราก็อยู่กับเจ้า R6 พระเอกประจำช่องของเรา ก็เดี๋ยววันนี้จะมาชวนคุยเรื่องไอ้นี่กัน ติดสปอตไลท์ ให้ R6 นะฮะ ว่า ติดแล้วมันเป็นยังไงทำไมถึงต้องติดแล้วใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็เดี๋ยว รบกวนติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ก็ โอเคนะฮะ มาคุยกันต่อก็สาเหตุที่ จะติดสปอตไลท์ก็อันดับแรกเลยก็ ขี่กลางคืนแล้วไฟ เนี่ยนะฮะไฟนี้ไฟไหนไฟไหนเดี๋ยวเนี่ยไฟหน้า มันไม่ค่อยสว่างทำให้ขี่ เร็ว มากไม่ได้นะฮะ แต่ก็ ผมก็ขี่อยู่ไม่เร็วหรอก แต่พูดถึงระดับสัก 90 100นี่ไฟมันมองไม่ค่อยชัดอะข้างทางมันอันตราย ผมก็เลย นึกดูที่ว่าทำไงได้ ก็อ๋อ มันมีวิธีนี่ไง ใส่ เห็นไหมฮะ สปอตไลท์ ก็เลยหาวิธี จะใส่สปอตไลท์ คราวนี้ มาต่อครับ คราวนี้ไอ้ เจ้า R6 เนี่ย มัน อย่าไปดูสติกเกอร์นะฮะ R15M นี้ แต่งแปะไว้หลอกเด็กปั๊มเฉยๆ เรามาคุยกันต่อ ไอ้เจ้า R6 เนี่ยฮะ มันไม่มี ตำแหน่งที่ให้ใส่ เขาเรียกอะไรนะฮะ crash bar หรือพวกกันล้มแบบที่ว่าเป็น crash bar เป็น นึกออกไหมฮะ ที่ไว้ติดกับขาสปอตไลท์ได้แบบเหมือนพวก touring พวก naked เขาอะ คือการล้มมันก็มีเนี่ยการล้มแต่ว่ามันใส่หลอดไฟแล้วผมว่ามันใส่ ไม่น่าจะสวยอะ คราวนี้ก็เลยมาดูไอ้เจ้า R6 เนี่ยมันเป็นทรงสปอร์ต ถ้าจะติดสปอตไลท์ให้มันจะมี ขา เนี่ยนะฮะ เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยไอเนี่ยขาตัวเนี้ย ต่อกับ บังโคลนน็อตบังโคลนเนี่ยตัวบนตัวล่างก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ <coughs> เอาไว้เป็นขาจับสปอตไลท์ครับไอตัวขาเนี่ยก็หาซื้อได้ ใน Lazada น่าจะมีให้เลือกหาซื้อกันอยู่นะฮะ แล้วก็มาถึงสปอตไลท์สปอตไลท์นี่ก็ แล้วแต่งบประมาณของท่านเลย อย่างอันเนี้ยผมซื้อมาคู่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่400 กว่าบาท ครับ ข้างละ30 วัตต์เป็น LED ก็ <coughs> มีให้เลือกหลายราคาฮะ คู่เป็นพัน 2,000ก็มี แล้วก็อุปกรณ์2อย่างแล้วขาจับสปอตไลท์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูอยู่ใต้เบาะ เนี่ยฮะแล้วก็ ที่จำเป็นอีกอย่างมันจะมีเป็นชุดสวิตช์ชุดสายไฟ สำหรับต่อสปอตไลท์เนี่ยนะครับ ในชุดมันจะมี ฟิวส์ให้แล้วก็มีรีเลย์ให้เรียบร้อยมีสายไฟให้มีสวิตช์เปิดปิดสปอตไลท์ให้อย่างอันนี้ผมต่อตรงเข้าแบตเลย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะครับแป๊บอันเนี้ยผมต่อตรงเข้าแบตเลยแล้วก็ผมก็ซ่อนชุดปลั๊กชุดรีเลย์ชุดฟิวส์อยู่เนี่ยจะอยู่ใต้เนี่ย แล้วก็สายไฟจะอยู่ในแฟริ่งเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูตอนเปลี่ยนนะฮะ จ้างเพื่อนมาเปลี่ยน อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเนี่ยนะฮะเปิด เพราะผมไม่ได้ต่อกับ เขาเรียกอะไรนะปลั๊กกุญแจไงสายไฟของกุญแจเพราะฉะนั้นไอ้สปอตไลท์ผมเนี่ยเปิดได้ตลอดเวลาเลยไม่จำเป็นต้องปิดกุญแจเนี่ยครับดูนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ ข้อดีก็คือไม่น่าใช่ข้อดี ข้อดีก็ได้ข้อดีคือมันสะดวกต่อแบบนี้ฮะไม่จำเป็น <coughs> ต้องไปตัดต่อสายไฟ ของสวิตช์กุญแจเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าคน มือบอนมากดเล่น ทิ้งไว้แบตหมดงานเข้าเลยคันนี้เข็นรถเลยเพราะฉะนั้นก็ผมจะไว้แอบนิดนึง แต่อย่างรถผมนี่มันจอดในบ้านอยู่แล้วคงไม่ค่อยมีใครมากดนะฮะ ก็เนี่ยฮะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายไฟก็พยายามเก็บนี่อันนี้เรียบร้อยสุดแล้ว ชุดสายไฟรีเลย์กับฟิวส์นี่ก็มีขายใน Lazada อีกเช่นเคยฮะชุดหนึ่งไม่น่าเกิน300 บาท ครับลองไปหาซื้อกันดูเดี๋ยวนี้สะดวกฮะมีเขาทำมาขายหมดแล้ว โอเคนะฮะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังก็หลังจากที่ติด ไอ้เจ้า สปอตไลท์ไฟนะครับตอนแรกผม ที่ห่วงเลยก็คือเรื่องว่ามันจะกินไฟแบตไหมก็เท่าที่ใช้ มา2 เดือนต่อตรงเข้าแบตเลยนะครับไม่น่าจะกินไฟนะเพราะว่า ยังรถยังสตาร์ทได้ปกตินะครับรถก็ไม่ค่อยได้ขับ สตาร์ท2 วัน 3 วันสตาร์ททีก็ ยังติดปกติ ก็แสดงว่าน่าจะไม่ได้กินไฟแบตอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องความสว่างถ้าปรับสุดก็สว่าง มากๆเลยผมปรับเนี่ยปรับ ให้ทิ่มลงพื้นค่อนข้างเยอะหน่อยมันจะได้ไม่รบกวน เพื่อนร่วมทางเขาเนาะเวลาขับรถสวนกันเขาจะได้ไม่ด่า ฮะก็ปรับขณะขี่ก็ปรับ ขออภัยแม่ง ขณะ เวลาผมใช้ก็ปรับอยู่แค่ กลางก็พอครับ ก็โอเคนะ ช่วยได้เรื่องความปลอดภัย ติดแล้วหน้าตาก็ดูเห็นไหมฮะ ไม่ได้ ดูไม่ได้ไม่เข้ากับทรงสปอร์ตนะมันก็โอเคอยู่แล้วแต่คนจะมองแล้วกันผมมองว่า ประโยชน์ใช้สอยมันค่อนข้างโอเค งบประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะฮะ ผมชอบแหละ เอาจริงๆวันนั้นค่าเบียร์จ้าง เพื่อนมาต่อให้แพงกว่าอีกเบียร์จะหมดลังเลย <laughs> ค่าของถูกกว่าค่าเบียร์อีกเอาแค่นี้ ก็แล้วแต่ท่านฮะงบประมาณอยากจะได้ประมาณไหนก็ ลองไป เลือกหามาติดรถกันดูนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะสำหรับวันนี้ก็ รถเสียงดังขออภัย สำหรับวันนี้ ก็น่าจะแค่นี้แหละครับเดี๋ยวตอนหน้ามีอะไรให้ดูอีกก็รบกวนติดตามรับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ